สวัสดีครับเรียกสู่รายการ CGG คอมกูกากนะครับ เราพบกับ Call of Duty World At War Zombie นะครับ อันนี้ก็คือใน map ของชิโนะนุมะนะครับ ซึ่งเป็น เป็น patch อัปเดตนะครับ โอเค Zombie มาแล้วก็ นี่อ้าวไม่ตาย นี่ โอ้ หมดแม็ก มามามา ดาบแรกก็สบายสบายนะครับ ใช้ปืนยิงมันแค่นี้มันก็ตายนะครับ เติมกระสุนนะครับ ผมมาไหม มีใครผมมาไหม ไม่มีใครโผล่แล้วก็มาจัดการพวกนั้นกัน มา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  ซวกทีเดียวมันก็ตายนะครับ โอเค เรามีเงินแล้วหนึ่งพันแล้วก็อาริสกะ ยังยังเราไม่เอานะ เรายังไม่เอา เราใช้ปืนนี้ให้หมดก่อนนะครับ โอเค ผมมาผมมาเดี๋ยวโชว์แมนเดี๋ยวโชว์แมน ไม่มา มาละมาละ เย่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  โอ้โห เรียงแถวมาเรียงแถวมาเด็กๆไม่ไม่ นี่อ้าวไม่โดนไม่โดนโดนโดนละโดนละ จุ ชึก โหชึก ชึก ชึกตาย แล้วเราก็เปิดประตู แล้วก็ไปเอา เอ็ม หนึ่ง เอ หนึ่ง มา นั่นแม่งยังเหลืออยู่สวก สวกไม่ตายแป้ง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 มันจะทำอะไรมันทำอะไรนี่จะขอส่วนบุญเหรอฮะ เพิ่นว่าบุญกูน้อยเกินไปวะ ดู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 มันเดินท่ากังฟูมาเลย อื้ออื้อ อื้อสมองไม่รู้อะเละไปอ้าว เอาเอาเดินมาเอาเดิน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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเดินเดินเดินเอาเดิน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  อู้หัวหัวหัวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บเดี๋ยวมาเก็บ นี่สำคัญกว่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อึ๊บ เฮ้ยสัส เยลไนกา ฮ่าฮ่า โอเคซ่อมซ่อมซ่อม แล้วก็รอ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 มันมานะครับ โอเค ศูนย์โอเคแหลมเป็ด เดี๋ยวนะอ๋อจะหมดแล้วจะหมดแล้วไม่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  การตุยกำลังจะจบลงแล้วไม่ นี่ขอสักนั้นมันจบแล้ว เฮ้ยมันจะไปไหนวะ ชิบหายละ อ้าวมันมันมันโจมตีข้างล่างแน่ๆเลย อย่าพึ่งอย่าอย่ามาทำอะไร เอามันไม่มันจะมาอะไรเนี่ยนู่นนู่นนู่น คิดว่ากูไม่เห็นนะเว้ยเรียบร้อยหัวแตกมาละมาละนี่นี่หัวแตก มาสองทางเลยเว้ย อุ้ย มาเจอโชว์แมนหน่อยวะ <laughs> มันมาละมันมาละ เฮ้ยโย what's up guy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  หลับไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมอุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มามามาแบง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 อ๋อวิ่งอ๋อเดิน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 มาแบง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 
Sorry, zombie. I ain't nobody's meat snack.
เอานี่ดีกว่า ตุ๊ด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 เราได้ต้นหอมมหาปลัยหนึ่งอันนะ
Send those maggot sacks back to hell.
เดี๋ยวเหลืออีกนอหนึ่งอยู่ไหน ดีเสียงอยู่ดีเสียงอยู่ มึงอยู่ไหนมา โอเค นี่คือ ยังไม่ไปยังยังยัง นี่คือ เอ็ม วัน Garand อุ้ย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 มึงทำอะไรควาย ไปได้ไหมเนี่ยไปได้เว้ยกูไปดีวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วมามาหาป๋ามา ก็ตกทำห่าเลย เอ้ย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 นี่หัว หุยหุยเสียวเสียว กลัวอย่างเดียวกลัวมันหลอนหลังนะครับเนี่ย หุยเพียบไอ้หุยโอ้โหเข้าแถวมาเลยโอ้โห บูม คูณสอง บูม โอ้โหมาเต็มเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มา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  มึงไม่ต้องมาลุมกูกูไม่ดังขนาดนั้นมึงไม่ต้องมาตามตอมกูเออเอออุ้ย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 โอ้ยไม่ เออ นี่ กูหลีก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 สัตว์ กูยังไม่อยากตายเว้ยกูต้อง กูต้องอยู่ต้นหอมเว้ยควาย นี่ ทนไม่ไหวละ มึงเดินมามึงเดินมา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 ควาย กูเรียกคนเดียวเฉยๆกูไม่มีเพื่อนคอโอ้ยกูเลยร้อน ทอมสัน ไหนดีวะ อ้าวอ้าววิ่งมาราธอนนะอ่า ไปก็ไปวะ โอเคตอนนี้เราอยู่ ใน บ่อน้ำเยี่ยวนะครับ โอ้โห เออเออ นี่
Badass killing machine!
เอามันจะมาละ นี่ มาแบบโคตรอลังการเลย Zombie อ้าวมึงกลับไป ชิบหาย โอ้โห โหสภาพผีขึ้นอืด มึงกูไม่อยากเล่นน้ำกับมึงเอ้ยควายกูไม่อยากเล่นกูไม่อยากเล่นน้ำกับมึงมึงเล่นเองจมเอง อุ้ยแม่งยิงพลาดอีก ชิบหาย เดี๋ยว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 อย่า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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออไกลละไป เออหัวแตกเรียงตัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บเออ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 หัวขาดเออ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกสองลูกสองลูกสองชักอยู่ไหน ลูกสองชักอยู่ไหนกูต้องการกูต้องการด่วนเจอแล้ว
This is gonna put their guts on the outside.
ไหนไหนไหนอยู่ไหน โอเคโอเคโอเคเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน อืมอุ้ยน้ำ อุ้ย เชี่ย No เปิดไม่ได้เงินไม่พอ โอเค นี่ก็ storage โอ้โห มาเพียบเลย
Headshot! Too bad we ain't keeping score!
เย่ เย่เอา ปุ๊บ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  อุ้ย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 วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย แล้วแล้วมันก็ตายสนิทไปแล้ว โผล่มากูตุยแม่งเลย อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
Four-legged
เฮ้ยหมอก
Just more shit to blow up.
เฮ้ย เฮ้ยหมาเชี่ย หมาอุ้ยอุ้ย วิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว โอ้ยหมาสัตว์เออเออมึงอะไรสัตว์มึงอะไรสัตว์ควาย เออหมาหมาอุ้ยอุ้ย เออ นี่เจอมีดสัตว์โอ้เออตาย ชิบหาย